รวบตึงเมนูง่ายๆจากเต้าหู้ทำง่ายอร่อยด้วย รับรองเพื่อนๆลองทำจะติดใจค่ะ มาดูกันค่ะว่าพี่ลักษณ์นำเมนูอะไรมาให้เพื่อนๆกันบ้าง ผัดเต้าหู้กับพริกหวานสามสีนะคะ เป็นเมนูง่ายๆค่ะ ใช้นะคะ เต้าหู้ขาวแข็งล้างทำความสะอาด และแช่ในน้ำเกลือประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ แล้วหั่นเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋า ส่วนพริกนะคะใช้สามสีเลยค่ะ เหลืองเขียวแดงนะคะ หั่นเป็นลูกเต๋าตามชอบเลยค่ะ ต้นหอมนะคะ หั่นเป็นท่อน แล้วก็หอมใหญ่นะคะ หั่นเป็นลูกเต๋าชิ้นใหญ่ๆหน่อยนะคะ จะได้หวานแล้วก็กรอบมากเลยค่ะ ส่วนน้ำปรุงนะคะ มีซอสเห็ดหอม ซอสฝาเขียว น้ำตาลโตนด แล้วก็ซีอิ๊วดำ วันนี้พี่ลักษณ์ใช้งาคั่ว งาขาวคั่วด้วยนะคะ โรยเพิ่มความหอมเข้าไปอีกชั้นหนึ่ง แล้วก็กระเทียมสับหยาบๆนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ใส่น้ำมันแล้วก็ผัดกระเทียมให้หอมนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่ใช้น้ำมันก็ใช้น้ำเปล่าก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบเลยค่ะ ตรงนี้ไม่ติดอะไรนะคะ หลังจากนั้นเราก็ใส่เต้าหู้ที่เราหั่นไว้แล้วนะคะ ผัดจนเหลืองนะคะ แล้วก็ใส่น้ำปรุงที่เราผสมเตรียมไว้แล้วนะคะ วันนี้สีเข้มไปหน่อยพี่ลักษณ์ใส่ซีอิ๊วดำหนักมือไปนิดนึงนะคะ สีมันเลยออกเข้มๆนะคะ ซีอิ๊วดำนี่จริงๆไม่ได้แบบว่า เอ่อ ซีเรียสนะคะ เพื่อนๆอาจจะไม่ใช้ก็ได้นะคะ ถ้าไม่ชอบ เพราะว่าซีอิ๊วดำเขาจะมีรสเฉพาะของเขาเองนะคะ บางคนอาจจะไม่ชอบนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ ค่อยๆเคี่ยวให้น้ำปรุงเนี่ยซึมไปในเต้าหู้นะคะ หลังจากนั้นเราก็ใส่หอมใหญ่ลงไปเลยค่ะ ผัดให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ใส่พริกหวานลงไปเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ปิดฝาไว้ประมาณสักห้านาทีนะคะ ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ ค่อยๆให้น้ำปรุงเนี่ยซึมไปในเต้าหู้ เต้าหู้ของเราจะได้มีรสชาติดียิ่งขึ้นค่ะ เห็นไหมคะ มันจะระอุพวกผักต่างๆเนี่ยให้เข้า ให้น้ำ น้ำปรุงเนี่ยซึมเข้าไปดีมากเลยค่ะ จะอร่อย หลังจากนั้นนะคะ เราก็ใช้ต้นหอมที่เราหั่นเป็นท่อนนะคะ โรยลงไปเลยค่ะ ผัดอีกเล็กน้อยนะคะ เป็นอันเสร็จนะคะ เมนูนี้นะคะ เป็นเมนูที่ง่ายมากนะคะ แต่ว่าพริกหวานนะคะ สีเขียว สีเหลือง สีแดงนะคะ เป็น เอ่อ เป็นผักที่มีประโยชน์มากนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีโอกาสนะคะ ลองนำมาทำรับประทานดูนะคะ จะให้ช่วยเรื่องสารต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็วิตามินหลายๆอย่างเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบเมนูจากเต้าหู้นะคะ เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามช่องของพี่ลักษณ์นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้พี่ลักษณ์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ
มาทำผัดเต้าหู้กับถั่วลูกไก่ ความหอมด้วยหอมหัวใหญ่นะคะ หั่นเป็นลูกเต๋าเช่นกัน มีแครอทปอกเปลือกทำความสะอาดหั่นเป็นลูกเต๋าตามต้องการเลยนะคะ แล้วก็พริกชี้ฟ้าแดงเขียวหั่นเป็นเฉียงๆนะคะ หอมต้นหอมนะคะ หั่นเป็นท่อนแล้วก็ถั่วลูกไก่นะคะ ถั่วลูกไก่นี่พี่ลักษณ์แช่ไว้หนึ่งคืนแล้วมาต้มให้เรียบร้อยก่อนนะคะ พี่ลักษณ์จะใช้ทั้งเปลือกเลยค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆแล้วก็แบ่งมาหนึ่งถ้วยนะคะ เรามาเพิ่มโปรตีนกันค่ะ เรามาลมหรือซอสเห็ดหอมก็ได้นะคะสองช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ซอสฝาเขียวหรือซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ น้ำตาลทรายครึ่งช้อนชา ซีอิ๊วดำครึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็เติมน้ำไปประมาณห้าช้อนโต๊ะ คนแล้วก็ชิมให้เรียบร้อยนะคะ ส่วนกระเทียมนะคะพี่ลักษณ์ใช้กระเทียมที่เจียวไว้แล้วนะคะ หลังจากนั้นตั้งกระทะใส่น้ำมันเล็กน้อยก็ใส่กระเทียมลงไปเลยค่ะ อันนี้เป็นกระเทียมที่พี่ลักษณ์เจียวไว้เก็บใส่ไว้ในตู้เย็นนะคะ เพื่อประหยัดเวลาแล้วก็ใส่หอมใหญ่ลงไปเลยค่ะ ผัดให้หอมนะคะ ผัดให้พอมีกลิ่นหอม หลังจากนั้นเพื่อนๆก็ใส่นะคะ เต้าหู้ลงไปผัดเลยค่ะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันสักพักใหญ่นะคะ หลังจากนั้นนะคะใส่ถั่วลูกไก่ลงไปเลยค่ะ ถั่วลูกไก่นี้นะคะเป็นถั่วลูกไก่ที่พี่ลักษณ์แช่ไว้แล้วก็ต้มเรียบร้อยแล้วนะคะ ความนิ่มก็จะพอดีเราแค่มาผัดให้เข้าเครื่องให้เข้ากันกับน้ำปรุงแค่นั้นเองนะคะ เติมแครอทลงไปค่ะ แครอทเนี่ยพี่ลักษณ์ก็ทำชิ้นไม่ใหญ่มากนะคะ เพราะว่าไม่ต้องใช้เวลาในการผัดนาน แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะคะ จะหั่นแบบไหนตามที่เราชอบเลยค่ะ อันนี้ไม่ได้มีอะไรเป็นข้อจำกัด เพราะจะหั่นเล็กหั่นใหญ่ หลังจากนั้นนะคะ เติมน้ำปรุงลงไปเลยค่ะ เติมน้ำปรุงแล้วก็ผัดให้เข้ากัน ถ้าน้ำน้อยเกินไปก็สามารถเติมน้ำเปล่าลงไปได้นะคะ อันนี้คลุกเคล้าแล้วก็ให้มันเดือดสักพักนะคะ เพื่อให้น้ำปรุงเนี่ยซึมเข้าไปในเนื้อเต้าหู้แล้วก็ซึมไปในส่วนผสมอื่นๆนะคะ ก็จะได้มีรสชาติที่ดีขึ้นนะคะ ถ้าเดือดแล้วแล้วน้ำน้อยก็เติมได้แล้วก็ชิมรสชาติตามชอบนะคะ อยากจะมีรสชาติเข้มข้นก็สามารถเพิ่มเติมลงไปได้นะคะ ส่วนมากเมนูของพี่ลักษณ์รสชาติจะเป็นรสชาติไม่ไม่ไม่จัดนะคะ จะเป็นรสชาติเอ่ออ่อนๆนะคะ แต่ว่าทุกอย่างเพื่อนๆสามารถเพิ่มเติมได้ตามชอบเลยค่ะ พอเราผัดแล้วเราก็ชิมรสตาม
ถ้าเพื่อนๆชอบเมนูทำง่ายๆ อย่าลืมกดติดตาม กดหัวใจ และกดคอมเมนต์กันนะคะ
วันนี้พี่ลักษณ์ชวนมาทำเมนูเต้าหู้อบเห็ดเข็มทองนะคะ จากตลาดนัดนะคะ ล้างทำความสะอาดแช่ในน้ำอุ่นให้เรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นมาซับให้แห้งนะคะ หั่นเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าตามชอบ เต้าหู้นี้เพื่อนๆสามารถเลือกได้ตามชอบนะคะ รสชาติอาจจะแตกต่างกันเล็กน้อยนะคะ พี่ลักษณ์จะทาล้างทำความสะอาดแล้วก็พี่ลักษณ์จะทำมาจีในกระทะนะคะ เพื่อช่วยให้เต้าหู้นะคะ บางครั้งอาจจะมีกลิ่นเนี่ย มันจะลดการมีกลิ่นแล้วก็ทำให้เนื้อสัมผัสเนี่ยคือดียิ่งขึ้นไม่มีกลิ่น หลังจากนั้นก็เอาไปจีในกระทะนะคะ ให้เหลืองทั้งสองด้านเลยนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะช่วยให้น้ำในเต้าหู้เนี่ยแห้งแล้วก็สุกไปเลยในตัวนะคะ จนพอเหลืองๆแบบนี้นะคะ เครื่องปรุงที่เตรียมไว้เลยค่ะ น้ำปรุงของพี่ลักษณ์นะคะ มีซอสเห็ดหอม ซอสฝาเขียว แล้วก็น้ำตาลนะคะ ลงไปเลยค่ะ เติมพริกไทยค่ะ งาขาวคั่วนะคะ แล้วก็ใช้กระเทียมเจียวนะคะ พี่ลักษณ์ใช้กระเทียมที่เจียวไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เติมความหอมด้วยน้ำมันงานะคะ เราจะไม่ใช้น้ำมันนะคะ แล้วก็พี่ลักษณ์ใส่ซอสพริกโคชูจังหรือซอสพริกเกาหลีนะคะ เพื่อนๆจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ อันนี้จะช่วยให้มันมีรสชาติเผ็ดเล็กน้อยนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ หลังจากคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วนะคะ ปิดฝาแล้วก็ใส่ไว้ในตู้เย็นประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ จะทำให้มันเข้าน้ำซอสเข้าไปในเต้าหู้ได้ดียิ่งขึ้นค่ะ วางกระทะค่ะ พี่ลักษณ์จะไม่ใช้น้ำมันนะคะ ใช้เห็ดเข็มทองนะคะ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ เอามาจีบนกระทะเลยค่ะ ใส่เต้าหู้ที่เราหมักไว้นะคะ ลงไปในกระทะเลยค่ะ อันนี้น้ำนะคะเพื่อนๆอาจจะเติมได้เล็กน้อยนะคะ เพราะจากเห็ดเนี่ยมันจะมีน้ำออกมาอยู่แล้วนะคะ ใช้วิธีการจีลงในกระทะเลยนะคะ ส่วนน้ำก็ใช้น้ำล้างหม้อที่ติดหรือที่เราหมักเต้าหู้เนี่ยค่ะใส่ลงไปเล็กน้อยก็เป็นอันเสร็จนะคะ หลังจากนั้นก็โรยด้วยต้นหอมที่ซอยไว้ค่ะ
ชอบเมนู
ง่ายทำเองได้ที่บ้านวันนี้พี่ลักษณ์พามาทำเต้าหู้ซอสมะขามสามรสนะคะ ก่อนใช้ก็มาแช่ในน้ำอุ่นที่ผสมเกลือเล็กน้อยก่อนประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ ส่วนน้ำซอสนะคะพี่ลักษณ์ใช้น้ำซอสที่พี่ลักษณ์เตรียมไว้แล้วนะคะ อันนี้พี่ลักษณ์เตรียมไว้ใช้ประมาณ สองสาม ครั้งนะ หลังจากนั้นนะคะเพื่อนๆก็มาเตรียมเต้าหู้นะคะ อันนี้จะใช้ชิ้นใหญ่หน่อยก็ได้นะคะ หรือว่าตามเพื่อนๆชอบเลยค่ะ เพราะว่าเราจะเคี่ยวแล้วก็ให้น้ำซอสเนี่ยเข้าไปในเต้าหู้นะคะ เพราะฉะนั้นพี่ลักษณ์จะผ่ากลางให้ความบางมันบางอีกสักเล็กน้อยนะคะ หลังจากนั้นก็มาเตรียมเครื่องปรุงค่ะ ใช้ต้นหอมนะคะในน้ำซอสนั้นพี่ลักษณ์ปรุงไว้เรียบร้อยแล้วนะคะแต่จะใส่เพิ่มเติมพวกหอมใหญ่ในน้ำซอสนี้นะคะ อันนี้พี่ลักษณ์เตรียมปรุงรสเรียบร้อยจะออกเป็นน้ำซอสสามรสสำเร็จรูปจะเพิ่มหรือไม่เพิ่มก็ได้นะคะพี่ลักษณ์ก็จะมาใส่หอมใหญ่นะคะ แล้วก็จะใส่มะเขือเทศเพิ่มค่ะ เพื่อจะได้มีเนื้อขึ้นมาอีกเล็กน้อยนะคะ ส่วนเต้าหู้นะคะพี่ลักษณ์ใช้วิธีการจีใส่น้ำมันเล็กน้อยก็มาจีให้พอออกเหลืองๆแค่นั้นเองนะคะ พอเหลืองได้ที่แล้วนะคะ เราก็ตักเตรียมพักไว้ก่อนนะคะ เตรียมไว้เราจะใช้ประมาณ สองสาม ครั้งอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็พี่ลักษณ์ก็มาเพิ่มหอมใหญ่นะคะ สับหยาบๆนะคะ แล้วก็มะเขือเทศหั่นเป็นสี่เหลี่ยมลูกไอหั่นเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋านะคะหยาบๆเหมือนกันนะคะ หลังจากนั้นเราก็ให้เดือดให้เข้าเนื้อกับน้ำนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากจะผัดก็ได้นะคะ แต่พี่ลักษณ์ไม่ผัดพี่ลักษณ์ว่าใช้วิธีการนี้มันจะมีความกรุบกรอบของทั้งมะเขือเทศแล้วก็หอมใหญ่อีกเล็กน้อยนะคะ หลังจากเดือดเนื้อสัมผัสเข้าที่กันแล้วนะคะ เพื่อนๆก็ใส่เต้าหู้ลงไปเลยค่ะ อันนี้ต้องเคี่ยวสักประมาณสักพักนะคะ เพื่อจะให้น้ำของมันซึมไปในเต้าหู้จะอร่อยมากเลยค่ะ อันนี้จะได้เป็นสามรสนะคะ เปรี้ยวเค็มหวาน อันนี้เพื่อนๆชิมได้ตามชอบเลยค่ะนะคะ หลังจากนั้นก็โรยต้นหอมที่เราซอยไว้เป็นอันเสร็จค่ะ
ทำเต้าหู้ไข่ผัดเห็ดหอมสดนะคะ เต้าหู้ไข่หั่นเป็นท่อนขนาดตามชอบเลยค่ะ ส่วนเห็ดหอมนะคะล้างเร็วๆนะคะ ผ่านน้ำแล้วก็หั่นชิ้นตามที่เพื่อนๆชอบเหมือนกันนะคะ แครอทค่ะ ต้นหอมค่ะ แล้วก็กระเทียมสับหยาบๆนะคะ วันนี้เพิ่มความอร่อยด้วยไข่เป็ดออร์แกนิกเลยนะคะ ส่วนน้ำปรุงของเราก็เช่นเดิมนะคะ มีซอสเห็ดหอมนะคะ สองช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วฝาเขียว แล้วก็น้ำตาลโตนดนะคะ เล็กน้อยค่ะ นะคะ เพื่อนๆตั้งกระทะใส่น้ำมันเล็กน้อย แล้วก็ใส่เต้าหู้ลงไปเลยค่ะ พอเริ่มร้อนก็เอาไข่ที่เราตีเข้ากันแล้วนะคะ ราดลงไปเลยค่ะ สามารถใช้ทัพพีนะคะ ตะล่อมได้เบาๆนะคะ ให้ไข่เนี่ยเกาะกับเต้าหู้นะคะ จนมีสีเหลืองค่ะ เวลานิดนึง อันนี้จะเพิ่มให้น้ำมันเข้มข้นแล้วก็อร่อยยิ่งขึ้น นี่นะคะ พอเหลืองแล้วเพื่อนๆก็พักไว้ก่อนเลยค่ะ ตั้งกระทะนะคะ ใส่มันน้ำมันเล็กน้อยเลยนะคะ แล้วก็เจียวกระเทียมเลยค่ะ ผัดกระเทียมที่เราสับหยาบๆนะคะ ผัดให้หอมเหลืองเล็กใส่แครอทลงไปผัดเลยค่ะ แครอทแล้วก็เห็ดหอมเนี่ยผัดลงไปเลยให้พอนิ่มสักนิดเล็กน้อยนะคะ นี่ผัดลงไปเลยค่ะ ให้มันเดือดเคี่ยวให้เข้ากันจนผักเนี่ยมีความนิ่มเล็กน้อยก่อนนะคะ เพราะว่าเต้าหู้เราก็สุกแล้วนะคะ เราใส่คลุกเข้าไปให้น้ำซึมแค่นั้นเองนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถชิมได้เลยนะคะ พอชอบแล้วนะคะ ก็ใส่เต้าหู้ที่สุกแล้วนะคะ ลงไปนะคะ อันนี้นะคะใช้ไฟเบาๆนะคะ เพื่อให้น้ำน้ำปรุงเนี่ยซึมเข้าไปในเต้าหู้นะคะ พี่ลักษณ์ใช้วิธีการปิดฝา ไปความระอุความร้อนนะคะ จะทำให้น้ำเนี่ยซึมไปในเต้าหู้ มันจะช่วยให้อร่อยยิ่งขึ้นนะคะ
ถ้าเพื่อนๆชอบเมนูง่ายๆทำกินเองอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจแล้วก็กดคอมเมนต์ให้พี่ลักษณ์ด้วยนะคะ แล้วเจอกันค่ะ